สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot พอดีได้ไพ่ใหม่มาค่ะ นะคะ เป็นไพ่มิ่งขวัญ เป็นการวาดนะคะ ภาพลายเส้นเป็นการวาดสีสันสวยงามนะคะ เล็งไว้นานแล้วแต่ว่าเพิ่งตัดสินใจที่จะซื้อนะ <laughs> วันนี้ก็เลยได้มานะคะ number หนึ่งศูนย์ อะไรเนี่ย หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด เนาะ ก็จะมาแกะพร้อมกัน อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะคะ น่ารักน่ารัก อ่า เป็นสัน อ่า เป็นในลักษณะของ ไพ่ทาโร่ที่มีความเป็น Oracle เนาะ อ่านได้ทั้งแบบ อันนี้เป็นไพ่คนไทยนะคะ อ่านได้ทั้งแบบ Oracle แล้วก็อ่านได้ทั้งแบบเป็นทาโร่นะคะ มีสัญลักษณ์ต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแตกต่างจากไพ่อื่นๆทั่วไปอย่างไร อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟอยล์ เดี๋ยวหน่อยขออนุญาตแกะฟอยล์อันนี้แป๊บหนึ่งนะ แกะฟอยล์ออกแล้วก็จะเป็นกระดาษหน้าหลัง กระดาษขาวหน้าหลัง นี่ก็เป็นข้างหลังนะคะ ข้างหลังเป็นภาพ ผีเสื้อนะคะ เป็นลายเดียวกันกับเสื้อของนะคะ ลายเส้นผู้หญิง นะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องข้างหลัง ลายเส้นเดียวกัน เป็นลายเดียวกันกับลายกล่องข้างหลัง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันดีกว่า นะคะ ว่าเป็นยังไง สวยเนาะ นะคะ ไพ่ใบแรก The Fool The Fool มีความแบบเป็นไพ่ที่ สีสันสดใสสวยงามมากๆนะคะ สีสันสดใสสวยงาม แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ไพ่ทาโร่นะคะ ก็คือ The Fool เนาะ เหมือนกับเป็นเด็กที่ นะคะ มีความสุขกับการเดินทาง แล้วก็มีน้องหมานะคะ เป็นเพื่อนคู่คิด นะคะ The Magician อันนี้ไพ่หน้าปก The High Priestess นะคะ มีคำจำกัดความให้ด้วยทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ หน่อยว่าเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่แล้วก็นักสะสมนะคะ มือใหม่ก็จะเป็นในลักษณะเหมือนกับมีคำจำกัดความบอกนะคะ High Priestess ก็จะเป็นคนที่มีความลึกลับนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณพลังที่ซ่อนเร้น นี่ The Empress นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับคนที่มีความสุขนะคะ มีพลังเพศหญิง มีพลังเพศแม่ มีความเป็นแม่สูง นะคะ The Emperor นะคะ The Empress The Emperor ผู้กุมอำนาจ The Hierophant นะคะ เป็นครูครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่มีลูกศิษย์ลูกหา รักแท้ อันนี้ The Lover สวยงามอ่ะ มีความเป็นไทยค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ The Chariot พิชิตชัยชนะนะคะ การมีพลังนะคะ มุ่งหน้ามุ่งพุ่งทะยาน การเดินทางนะคะ พลังหยินหยาง Strength นะคะ ราศีสิงห์ คนที่เกิดเดือนสิงหา หรือว่าเป็นในลักษณะของพลังพลังหญิงนะคะ ที่เอาชนะความอ่อนโยน เอาชนะความแข็ง มีความอ่อนโยน มีความแข็งแกร่งนะคะ เอาชนะพละกำลังต่างๆ รักสันโดษ สวยงาม อันนี้ อ่า Wheel of Fortune นะคะ สวยอะ Justice อันนี้ Hangman Hangman ไม่เหมือนสำรับอื่น สำรับอื่นจะห้อยหัวเนาะ แต่อันนี้จะเป็นในลักษณะผู้ตื่นรู้ที่เหมือนกับเปลี่ยนมุมมอง เห็นมุมมองใหม่นะคะ เปลี่ยนมุมจึงเห็นนะคะ เป็นภาพสะท้อน Death ก็คือการจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะคะ Temperance นะคะ การประนีประนอม การปรับเปลี่ยน การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะคะ พันธนาการทางจิตใจ The Devil Tower คือการพังทลาย เห็นไหมคะ มันจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ อันนี้สวยอะ The Star นะคะ The Moon ความคลุมเครือไม่ชัดเจน The Sun อันนี้น่ารัก นะคะ The Sun เด็กน้อยนะคะ พุ่งทะยาน ขี่ม้าสีขาว อันนี้ก็กฎแห่งกรรม Judgment นะคะ วิบากกรรมกฎแห่งกรรมนะคะ การป่าวประกาศ The World คือความสมบูรณ์แบบนะคะ มีพลังแห่ง มีพลังแห่งความ สำเร็จความเต็มตื้นความเติมเต็ม อันนี้ก็จะเป็นไพ่ อันนี้ Major อันนี้ก็เป็น Minor Minor ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็ตามด้วยเด็กอัศวิน ราชินี แล้วก็ราชา เนี่ยก็จะเป็น ประมาณนี้ สวยงาม มันมีความเป็นไทยค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็มีคำจำกัดความ แล้วก็มีคำทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทย สำหรับใครที่แบบอาจจะเป็นมือใหม่ในการหัดอ่าน ก็สามารถที่จะหน่อยคิดว่าอ่านได้เลยอะนะคะ ไม่ไม่ยากมากๆ เพราะมันมีคำนะคะจำกัดความให้อยู่ แล้วเราก็เอาไปแปลงใส่กับคำถาม อย่างเงี้ย อันนี้อู้อันนี้น่ากลัวเล็กน้อย แผลในใจสามดาบนะคะ ถ้าเป็นสำรับอื่นอาจจะประมาณว่ามีดาบปักลงหัวใจ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนเด็ก อันนี้ก็คือความสงบที่แท้จริงหลีกเลี่ยง หลีกหนีจากสิ่งที่รบกวน ไม่สนใจ <laughs> อันนี้เหมือนกับแบบ มีความไม่ไม่ถูกไม่ถูกใจกันนะคะ การมีเล่ห์เหลี่ยมการถูกหักหลัง อืม หลีกหนีปัญหาหกดาบคือการกำลังก้าวทะยานออกจากจุดที่มันมีปัญหา นะคะโปร่งใส อันนี้ก็เป็นหน้าไพ่ แปดดาบ อืม เก้าดาบคือความวิตกกังวล โอ้โหสิบดาบนี่ขั้นสุดเลย ปังเจ็บปังตุย <laughs> แทบจะไม่เห็นร่างคน เห็นแต่ดาบปักอยู่ นะคะ อันนี้ก็เด็กถือดาบ เริ่มต้นด้วยความตั้งใจมุ่งมั่น ความมีมีความทะเยอทะยาน กล้าตัดสินใจ นะคะ อันนี้อัศวิน อืม รวดเร็วเด็ดขาด ราชินีถือดาบ อือหือ มีความอ่อนช้อย แต่ว่าก็ถือดาบ ถึงถึงแม้จะอ่อนช้อย แต่ว่าเต็มไปด้วยความ แข็งแกร่งภายในนะคะ อันนี้ก็อัศวิน อัศวินดาบ อันนี้หนึ่งไม้เท้า ปลุกพลังใจ สองไม้เท้า การมีการมองไปข้างหน้านะคะ การวางแผน อันนี้ก็คือการขยายโอกาสนะคะ การรอคอย หรือว่าการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ สี่ไม้เท้า ห้าไม้เท้า ส่วนใหญ่เลขห้าในทุกในทุกสำในทุกหมวด ห้าไม้เท้า ห้าดาบ ห้าเหรียญ ห้าถ้วย เลขห้าส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของมันเหมือนจุดจบ หรือว่ามันเหมือนกับจุดสิ้นสุดอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเริ่มต้น หรือว่ามีการปรับเปลี่ยน หกขึ้นไปมันก็จะเป็นในลักษณะของเริ่มต้นนะคะ ห้าเหมือนจบ จบสิ้น อ่า อีก part หนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย หกไม้เท้า นะคะ เจ็ด แปดไม้เท้าก็จะมีความ คล้ายคลึงกับ อ่า สำรับอื่นๆ เก้าไม้เท้านะคะ ยืนหยัดต่อสู้ สิบภาระแบก อืม อันนี้เด็กถือไม้เท้า คือคนที่มี passion ออกค้นหาตัวตน ออกค้นหาความ ออกค้นหาความฝัน เนี่ย อัศวินถือไม้เท้า อัศวินอื่นๆอาจจะขี่ม้า แต่อันนี้ขี่ช้างค่ะ มีความเป็นไทย นะคะ เสน่ห์สร้างสรรค์ นาราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ มีความเฉิดฉาย นะคะ ในตัวเอง อันนี้สวย โอกาสทางการเงิน อันนี้คือหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญคือโชคลาภ โอกาสทางการเงิน โอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้น นะคะ การเหมือนกับการมีความเชื่อมั่นในการที่จะเริ่มต้น สองเหรียญ อุ้ยเด็กน้อยน่ารักจังเลย <laughs> สามเหรียญ สี่เหรียญ อืม สี่เหรียญอันอื่นๆอาจจะเป็นนอนกอด เอ่ย นั่งกอดเหรียญ แต่อันนี้นอน <laughs> นอนทับไป เออ ห้า อย่างที่หน่อยบอก ห้า มันจะเป็นในลักษณะของความขาดความแค้นนะคะ การจบสิ้นหรือว่าการผิดหวังไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ย พวกห้าทุกหมวดเลย ขาดแคลน อืม การออกนะคะ ออกเดินทาง ออกหลีกหนีให้พ้นจากความขาดความแคลน หกนี้ก็เริ่มมีขึ้นมาใหม่ เจ็ด แปด เก้าเหรียญ เก้าเหรียญอันนี้แบบ อื้อหือ อุดมสมบูรณ์ขั้นสุด สิบเหรียญ มรดกตกทอด ครอบครัว ความมั่งคั่งนะคะ ธุรกิจนะคะ การสืบสาน ที่ดินต่างๆ อันนี้ก็เด็กถือเหรียญ อัศวินเหรียญ อืม ความคนที่มีความชัดเจนนะคะ คนชัดเจนแล้วก็มีความมั่นคงนะคะ เพียรพยายามที่จะสร้างรากฐาน อันนี้เศรษฐินี ราชินีเหรียญ แล้วก็ใบสุดท้าย โอ้โห ราชาเหรียญ ดูเป็นคนที่มีความมั่งคั่งนะคะ เต็มไปด้วย อ่า ทรัพย์สินเงินทอง ผู้มากด้วยทรัพย์ อืม อ่ะ โอเค รีวิวไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสับกัน อันนี้ปอกข้างหน้า นะคะ มาดูการกรีดและการสับดูซิจะเป็นอย่างไร โอเค เป็นกระดาษที่ นะคะ โอ้โอ ก็ถือว่าสับง่ายนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ติดอะไรนะคะ สับง่ายกรีดง่าย นะคะ สับง่ายกรีดง่าย